ไป มีขอเข้ามาทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ เพลงนี้คีย์ A สิ่งที่เราต้องฝึกคือเรื่องของการกรีดสายแบบนี้ เราจับ A อย่างนี้ A อย่างนี้ แล้วก็ A อย่างนี้ นี่คือคอร์ด A นะครับ A เวลาเราเล่น กรีดสามสายเลยฮะ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่เวลาเล่น intro เนี่ย ผมจะเล่น intro ให้ดูก่อนจริงๆเพลงนี้เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันมากนะครับ ซึ่งผมเนี่ยส่วนใหญ่ที่เล่นก็คือเวอร์ชันโบราณน่ะ เวอร์ชันเก่าๆตั้งแต่ยุคปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถ้าจำไม่ผิดนะ มันนานมากอะเพลงนี้ เอ่อ เขาเล่นด้วยกีตาร์ไฟฟ้า แต่ผมใช้กีตาร์โปร่งเนี่ย บางทีไฟฟ้าอาจจะดันสาย อ่ะ ทีนี้มาดูกันวิธีการเล่น จับคอร์ด A ครับ แล้วก็กรีดสายลงไป นิ้วก้อยครับตัวนี้ ตบลงไปฮะ ตรงนี้ ช่องที่สิบนะครับ ก็คือ แล้วก็เกี่ยวออก นี่แหละบางคนเล่นไม่ได้ เพราะว่าน้องๆใหม่ๆเนี่ย นิ้วก้อยไม่มีพลังครับ บางคนเล่นตรงนี้ แต่แนะนำให้เล่นตรงนี้นะครับ เพราะว่าเสียงมันจะได้กับตัวของ มาสเตอร์นะครับนี่ฮะ ลากมา สายสองนะครับ ช่องนี้สิบสองนี่ลูกเล่นนี้ สวิป อ่ะ พูดง่ายๆภาษาไทยเราก็คือเล่นสายนี้ สายสามกับสายสองเนี่ย ช่องสิบเอ็ดกับช่องสิบเนี่ย กรีดลงไป แต่ให้เร็วๆมันก็จะกลายเป็น มันไม่ใช่แบบ แต่มันเป็น เนี่ยดันสายก็ได้นะ แต่ถ้ากีตาร์โปร่งอาจจะ อ้าว ดู ดันสายก็ได้หรือ จบไปแล้ว หนึ่งช่วงนะครับ แต่เวอร์ชันใหม่เขาจะเล่น อย่างนี้มันจะง่ายกว่า แต่ถ้าที่ผมจำได้นะ เก่าๆผมจะเล่น คือเล่นคอร์ด A นี่แหละ แต่เล่นตรงนี้ แต่ถ้าเล่นอย่างนี้ก็ได้นะ นี่นะสามสอง นี่นะฮะ สามกับสอง ช่องหกกับช่องเจ็ด มานี่หน่อย นี่วางนิ้ว ถ้าใครถนัดอย่างนี้ ก็ไปตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครถนัดอย่างนี้ นี่ฮะ มันจะต้องจบด้วยตัว A เนี่ยฮะ เวอร์ชันเก่าๆที่ผมเล่นจะเป็นอย่างนี้ จริงๆก็วนอยู่ตรงนี้นะฮะ สเกลของ A เนี่ยแหละ ทีนี้ลองดูรวมๆนะครับ นี่คือท่อน Intro ที่เป็น โซโล่ Intro นะครับ กรีดลงไป A เดินซ้าย เพลงนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นพวก sweep ผสมกับ Arpeggio นะฮะ เนี่ยฮะ นี่คือเทคนิคที่จะทำให้เพลงมันรู้สึกหวานนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นลองไปฝึกกันดู เดี๋ยวกรอวิดีโอไปมานะ กรอเหมือนกรอเทป <laughs> รุ่นโบราณนะ สอนเพลงโบราณก็ต้องพูดโบราณหน่อย คือ เรากลับไปดูว่า ช้าๆเล่นยังไงนะครับ อ่ะผมทวนให้อีกครั้งหนึ่ง เหมือนกันครับ อยู่ที่จะเล่นตำแหน่งไหน ผมสอนเนี่ยผมอยากให้เป็นไอเดียมากกว่า ไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาที่จะเล่นให้เหมือนเขา แล้วก็ ไม่เข้าใจเลยว่าเราเล่นอะไรไปนะ ฉะนั้นเวลาผมสอนผมมักจะบอกว่าเล่นยังไงก็ได้ที่มือคุณถนัด อย่างผมบางทีอาจจะถนัดถนัดอย่างนี้ แต่บางคนอาจถนัด หรือบางครั้งในต้นฉบับเขาเล่นอย่างนี้ เราก็จำเป็นต้องเล่นเหมือนเขานะฮะ เพราะเสียงมันจะได้ อ่ะ ลองมาฝึกกันดูครับ นี่คือ โซโล่ Intro ของ เพลงตลอดเวลาครับ